หิวเหรอ อือแล้วหิวเหรอ หิวหรือเปล่า
<laughs>
หิวหรือเปล่า ถ้านอนทับแก้มแดงเลยนะ ทำไมแก้มแดง โดน นมหกหรือเปล่า
โดนเสื้อเขาหรือเปล่า
ว่าหายยัง หิวเหรอ มัมมัมพูดว่ามัมมัมก่อน มัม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 
2 เดือน จะ 3 เดือน
มัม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  หนาวไหม ก็อย่าถีบลงมาสิทำไมชอบถีบ อย่าถีบผ้า อย่าถีบผ้า เถียง อุ้ย <laughs> อย่าถีบผ้า อย่าถีบผ้าทำไมชอบถีบผ้า ถีบทั้งคืนเลย <laughs> ถีบผ้าทำไมครับ ถีบผ้าทำไมครับ <laughs> มันไม่รู้ตัวเหรอ มันก็หนาว ใช่ถีบแล้วมันก็หนาวไง เวลาดิ้นดิ้นดิ้นนะผ้ามันก็ขึ้นไปปิดหน้า
<laughs> ดิ้นโชว์
อะไร เริ่มมีแก้มกลับมาแล้ว เริ่มกินเยอะ